สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่านและนักเรียนที่น่ารักของครูทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะเห็นไหมว่าครูจะพาทำอะไรครูจะพาทำทะเลกรอบค่ะ ทะเลกรอบของเราในวันนี้นะคะครูมีส่วนผสมพิเศษมาบอกกล่าวด้วยนะคะและก็ครูขอให้นักเรียนนะคะและท่านผู้ชมสนุกสนานไปกับครูเลยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนที่จะทำทะเลนะคะครูก็จะมีกุ้ง มีหอยแมงภู่และมีปลาหมึกค่ะปลาหมึกครูใช้แบบมีหนวดด้วยนะ ค่ะ และครูก็จะมีค่ะ แป้งชุบทอดนี่ค่ะแป้งชุบทอดและแป้งทอดกรอบพิเศษมากพิเศษอะไรรู้ไหมครูจะบอกให้ฟังแป้งเนี้ยสามารถที่จะพาทำหอยทอดได้นะคะชุบไก่ชุบหมูชุบกุ้งได้ ชุบผักต่างๆทอดก็ได้ทำกล้วยแขกก็ได้ทำขนมบ้าบิ่นก็ได้ขนมแป้งจีก็ได้แล้วยังชุบขนมกงได้ด้วยและยังทำขนมได้อีกมากมายเป็นแป้งสูตรพิเศษนะคะที่ครูผลิตขึ้นมาเพื่อให้ใช้แป้งถุงเดียว ทำอะไรได้สารพัดอย่างเลยนะคะนักเรียนติดตามครูไปนะคะท่านผู้ชมคะแล้วดูนะคะว่าครูจะทำแป้งพิเศษชุบนี้ นะคะ ได้อร่อยเพียงไร วันนี้ครูจะนำมาทำ หอยครกค่ะ นะคะทะเลกรอบของเราเราจะใช้แป้ง นะคะแป้งตัวนี้อยู่ที่60กรัมค่ะ ค่ะ <laughs> เขาวิ่งลงไปเขาวิ่งลงไปด้วยความรวดเร็วเลยค่ะแหมใจร้อนจริงๆเลยไป
เลยป้ายค่ะเลยป้าย
<laughs> น่ารัก ค่ะครูยาก็ตวงมาแล้วนะคะ60กรัมค่ะนักเรียนไม่ต้องเครียดนะคะทำงานกับครูก็อย่างนี้แหละค่ะ ก็จะมีส่วนที่ นะคะเลยไปบ้างนะคะ ค่ะ ไม่จอดตรงป้าย ได้แล้วค่ะ60กรัมค่ะจากนั้นเราจะมีน้ำปูนใสค่ะน้ำปูนใส1ถ้วยผสมกันได้เลยค่ะครูยาค่ะ ค่ะ เป็นส่วนผสมของแป้งชุบทอดหรือแป้งทอดกรอบนะคะครูใช้ที่60กรัม กับน้ำปูนใส1ถ้วย วันนี้ครูจะพาทำ ทะเลกรอบนะคะ ได้นักเรียนมาดูกันนะ ว่าจะเป็นอย่างไร ในรสชาตินี้รสชาติพิเศษที่แสนอร่อย ใครได้พบคลิปครูนี่นะ ถือว่าเราเป็นบุญต่อกันมากเลยนะคะ เพราะว่านักเรียนจะได้พิสูจน์ตัวเอง ในหลักสูตรหลายๆอย่างที่ครูได้สอนนี่แหละค่ะ พร้อมแล้วกรองค่ะ ถือให้ค่ะครูยากรองได้เลย กรองแล้วเรียบร้อยค่ะ ต่อไป เป็นส่วนผสมปกติค่ะ ส่วนผสม ปกตินะคะก็คือแป้งข้าวเจ้าค่ะ1ถ้วย แป้งข้าวเหนียว15 กรัมเทใส่รวมกันไปเลยดีไหมคะครูยาเนาะเดี๋ยวเรากรองใส่ในนั้นนะคะ และน้ำเย็นจัดๆนะคะ1ถ้วยค่ะ ส่วนผสมที่2นี้นะคะ ส่วนนี้นะคะนักเรียนจะนำไปทำหอยทอดได้เลยนะคะ ตามปกติ แต่ครูมีสูตรพิเศษให้ใช่ไหมที่เราจะ มาร่วมกันทำเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้น ก็คือสูตร แป้งชุบทอดหรือแป้งทอดกรอบที่ครูผสมไปเมื่อครั้งแรกนั้นนะคะ ค่ะเสร็จแล้วก็นำมากรองได้เลย ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะมาแล้วค่ะกรองได้เลยค่ะ <laughs> ไม่เลยป้ายค่ะคราวนี้ เรียบร้อยค่ะ ได้ละ ตกลงเราก็จะได้ส่วนผสมที่เป็นหอยทอดปกติ และส่วนผสมพิเศษเพื่อทำให้อร่อยยิ่งขึ้นอร่อยที่ไม่เหมือนใครและอร่อยเฉพาะตัวนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ นำ ถาดขนมครกนะคะ มาเปิดไฟค่ะ เช็ดถาดขนมครกนะคะ ตอนนี้ถ้านักเรียนมีถาดขนมครกอยู่แล้วนักเรียนก็สามารถจะใช้ถาดขนมครกของนักเรียนได้เลยนะคะค่ะถ้าท่านใดยังไม่มีก็ สั่งครูมาได้ค่ะ ตอนนี้นะคะแต่ถ้าหากท่านใดจะใช้กระทะทอด ถามครูว่าได้ไหมได้ค่ะใช้กระทะธรรมดาก็ได้เพียงแต่เขาจะไม่เป็นหลุมเป็นรูปร่างเป็นคำๆเท่านั้นเองเขาจะเป็นส่วนที่เป็นแผ่นๆออกมาเท่านั้นเองเหมือนที่ขายทั่วไปนะคะ วันนี้ครูก็ให้ทำแบบที่พิเศษขึ้นมา ค่ะ เมื่อสักครู่นี้เรานำส่วนผสมของเนื้อสัตว์ไปแล้วใช่ไหมคะต่อไปเราเป็นส่วนผสมของผัก ค่ะ ส่วนผสมของผักค่ะนักเรียนคะ ก็จะมีเห็นไหมคะถั่วงอก แล้วก็ผักชี พริกชี้ฟ้าแดงเม็ดใหญ่นะคะครูหั่น แล้วก็หอมค่ะนะคะเป็นใบหอมนะคะซอยค่ะ นะคะ ตัวนี้ถ้าหากว่าเราทำรับประทานกันเองนะคะครูแนะนำให้เด็ดนะคะ เด็ดรากออกนะคะค่ะถั่วงอกเนาะ สวยงามนะคะ เรียบร้อยทีนี้ก็คือเราก็รอไฟนะคะครูใช้กระทะไฟกลางค่ะแล้วก็ใส่น้ำมันค่อนข้างมาก ค่ะจะเห็นว่าเป็นไฟกลาง ค่ะและมีน้ำมัน ค่อนข้างมากนะคะเปิดให้ดู นะคะครูยา ค่ะ ครูยาช่วยสะกิดน้ำมันให้นักเรียนดูหน่อยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะนะคะแล้วครูยาก็จะนำน้ำมันนะคะขึ้นมา บนปากของหลุมขนมครกด้วย คำว่าหอยทอดหรือทะเลทอดเนี่ยนะคะเราก็จะต้องใช้น้ำมันเยอะการทอดก็คือการที่จะต้องมีน้ำมันมากหน่อย ค่ะเพื่อที่ว่าแป้งเขาจะได้กรอบนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะปิดฝา ช่วงนี้เราก็จะรอ เพื่อให้ กระทะของเราร้อนครูยาเขาจะทำอะไรดีคะช่วงรอเนี่ย ทำน้ำจิ้มเหรอคะอ๋อน้ำจิ้มน่ะครูได้บอกสูตรไปให้ในส่วนของ อันแรกแล้วใช่ไหมคะในส่วนของคลิปที่ทำขนมครกเนาะในส่วนของ คลิปขนมครก ที่นักเรียนซื้อครูไปนะ ส่วนนั้นครูบอกส่วนผสมให้แล้ว แต่วันนี้ครูทำง่ายๆทำแบบเปิดมาปุ๊บ ง่ายเลยทำได้ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้ออะไรมากซื้อมาแค่2อย่างก็คือน้ำจิ้มไก่ และ ซอสพริก ค่ะนำ2อย่างมาผสมกัน ในอัตราส่วน1:1ถ้าใครชอบ รสออกหวานนักเรียนก็ใส่น้ำจิ้มไก่ ถ้วยครึ่ง ค่ะแล้วก็ใส่ซอสพริกเนาะ1ถ้วยแต่ถ้าใครชอบแบบอมเปรี้ยวอ่ะอมเปรี้ยวอมเผ็ดนะคะ นักเรียนก็ ใส่ ซอสพริก ถ้วยครึ่ง น้ำจิ้มไก่1ถ้วยค่ะ และพิเศษอีกถ้าหากว่าใครชอบรสกลมกล่อมนักเรียนก็สามารถที่จะนำไป ปั่นนะคะใส่เนื้อของกระเทียมดองได้ รากผักชีได้ และเพิ่มพริกได้ด้วยนะเพิ่มพริกได้ด้วยแต่นักเรียนต้องนำขึ้นตั้งไฟให้เดือดนะคะแล้วจึงนำมา ใช้ทำเป็นน้ำจิ้ม หอยทอดนะคะหรือน้ำจิ้ม ทะเล กรอบของเรา ขณะนี้เตาของเราก็เริ่มร้อนแล้ว ทำอะไรอีกดีเนาะครูยาช่วงรอเนี่ยเพราะว่าครูทำตามเวลาจริงอะค่ะนักเรียนคะ ครูก็ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เวลาที่ตัดต่อเพราะว่าครูต้องการที่จะให้นักเรียนเนี่ย เห็นแล้วก็ทำบางท่านเนี่ยจะทำไปพร้อมๆกับครูนะคะมีไข่ค่ะมีไข่ เกือบลืมไปแล้วมีไข่นะคะ ไข่ที่ครูใช้นะคะครูก็ใช้ไข่ไก่นะครูไม่ใช้ส้อมนะคะครูใช้ช้อนปกตินี่แหละเห็นไหมคะครูก็ตักธรรมดาเขาก็คนธรรมดาเนี่ยแค่นี้เขาก็จะมีไข่ขาวปนกับไข่แดงไม่ถึงขนาดกับใช้ส้อมถ้าใช้ส้อมแล้วนะเขาจะเข้ากันมากเกินไปเนาะ ค่ะไข่ก็จะไม่เป็นลิ่ม ตอนนี้ครูต้องการให้ไข่เป็นลิ่มครูก็แค่นี้นะคะ แล้ววางไว้ พริกไทยค่ะพริกไทย พริกไทยค่ะพริกไทยเราจะใส่เมื่อเราจะนำขนมขึ้นมาแล้ว จากเตาค่ะเราก็จะโรยพริกไทยค่ะ เวลาหยอดขนมครก ตัวนี้ที่จะใช้แป้งนี้นะคะครูจะให้นักเรียนหยอดตามสบายเลยค่ะหยอดตามสบายแล้วก็ใส่เครื่องตามสบาย ก็คือตามใจชอบนั่นเองไม่ต้องพิถีพิถันเร่งรัดว่า แป้งครึ่งกระบวยหอย2ชิ้นกุ้ง1ตัวปลาหมึก2ชิ้นนักเรียนอยากทานอะไรนักเรียนก็ใส่เข้าไปตามที่นักเรียนชอบเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะครูยาคะถ้าร้อนกว่านี้โทรศัพท์ของครูอาจจะมีอันได้ซ่อมนะคะ <laughs> พอเปิดฝาขึ้นมาแล้วค่ะ เราก็จะนำแป้งนะคะ2ชนิดค่ะ ที่เราผสมไว้รวมตัวกันค่ะ รวมตัวกันนะคะคือแป้งทอดกรอบ ของแม่ครูนะคะ ลงไปผสมกับ แป้งสูตรหอยทอดที่ครูให้ เรียบร้อยค่ะ ตอนที่ครูทำนะครูจะบอกให้ ที่ครูทำนะแล้วก็เอาไปสาธิตนะแจก นะคะนี่ครูใส่พริกไทยลงไปเลยในนี้ กันลืม ค่ะ และในนี้ ครูก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงค่ะ ใส่เกลือนิดนึงน้ำตาลนิดนึงค่ะ นี่ค่ะกันลืมยังไงถ้าทานแป้งก็ต้องอร่อยละค่ะ นะคะ ครูก็จะตักน้ำตาลใส่ไปประมาณสัก1/4 1/4ช้อนชาตอนนี้เรารอถาดขนมครกอยู่เนาะ นะคะ อันนั้นคืออะไรคะน้ำตาลตักไปเลยค่ะ1ช้อน1ช้อน1ช้อนนั่นเลยค่ะ เอาละนั่นแหละนั่นแหละครูยา1ช้อนชา ค่ะไม่ต้องเกรงใจครูใส่ไปแล้วนะนี่กระซิบความอร่อยนะคะว่าเอ๊ะทำไมแป้งหอยทอดของครูถึงอร่อย และก็นี่ค่ะเกลือค่ะเกลือ2หยิบมือค่ะ2หยิบมือค่ะครูยา <laughs> โอ้โหใส่ขนาดนั้นนะเค็ม2หยิบมือเนาะโอเคค่ะ เรียบร้อยเห็นไหม ในนี้ครูก็ได้เหยาะพริกไทยเหยาะเกลือและน้ำตาลลงไป เรียบร้อย ครูยาเอาเนื้อสัตว์มาให้ครูหยอดดีไหมคะครูยาหยอดแป้งแล้วครูก็จะเป็นคนใส่เนื้อสัตว์ นักเรียนคะพร้อมแล้วลุยไปเลยค่ะ ครูยาหยอดนะครูยาหยอดมาทางครูนะคะ นั่นแหละค่ะ ครูยาหยอดไปเลยค่ะ ค่ะพอครูยาหยอดลงไปแล้วนะคะเห็นไหมคะจะมีขอบขาวๆขึ้นมา ครูก็จะลงเลย อยากได้กุ้งตัว เต็มๆ เห็นไหมคะนักเรียนดูครูนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นักเรียนจะทานอะไรล่ะนี่หอย อันนี้กุ้ง ยังไม่เจอปลาหมึกใช่ไหมทำไมครูถึงต้องหยอดแบบนี้นี่เอาหนวดลงไปด้วยเพราะอะไรเพราะว่านักเรียนเห็นไหมคะนักเรียนเห็นขอบขาวๆไหมคะเขาขึ้นมาแล้วอะนะพอขอบขาวๆเขาขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะไม่ปล่อยให้เขาขึ้นมามากเพราะถ้าเขาขึ้นมามากแล้วเนี่ยแป้งเขาจะไม่เกาะนะคะ ค่ะแป้งเขาจะสุกเร็วและครูยาก็จะหยอดไข่ตามลงไปค่ะ เราจะไม่ช้ากัน เราจะหรี่ไฟดีไหมคะครูยาเพราะตอนนี้ขนมเราจะสุกแล้วนะไม่ใช่ขนมค่ะ อาหารของเราเนี่ยเราจะสุกแล้ว ค่ะที่ครูทำแป้งอ่ะให้ไหลออกไปเนี่ยเพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะครูจะให้นักเรียนเห็นความกรอบนั่นเองค่ะ ครูก็เลยทำแป้งให้เขาไหลออกไปนะ เราจะได้เห็นความกรอบ ค่ะโรยๆไปเลยค่ะครูยาโรยๆไป ค่ะเดี๋ยวปิดฝาสักพักหนึ่งแล้วเราก็จะมา นี่ค่ะ หน้าเขาเหลืองๆปิดฝาสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ผักนะ ให้เขาละอุ ให้เขาละอุอบไปนิดนึงค่ะเรียบร้อยค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ครูก็จะให้เขาละอุนะคะให้เขาละอุแล้วก็ อบ อบ อบอบให้เขา มี ความรู้สึกว่า เนื้อทะเลของเรานะคะกุ้งหอยนะคะจะใส่เนื้อปูก็ได้นะ แล้วก็ปลาหมึก เขาจะ หดตัวสุกขึ้นมา ค่ะ แล้วก็มาผสมกับแป้งของครูสูตรนี้นะคะเขาจะค่อยๆพองตัวแล้วก็ดันขึ้นมาดันขึ้นมา เข้าไปผสมกับเนื้อทะเลของเราที่เราใส่เข้าไปค่ะ นักเรียนสังเกตดีๆนะ ค่ะแป้งของครูจะค่อยๆ นะคะฟูแล้วก็ดันขึ้นมาดันขึ้นมาเต็ม หลุมเลยนะคะหลุมขนมครกเลย ค่ะตอนนี้นักเรียนสามารถที่จะหรี่ไฟได้นะคะขอเบอร์2ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่ครูเปิดเบอร์3นะตอนนี้ครูก็หรี่ไฟลงเป็นเบอร์2นะคะ ค่ะอย่าหรี่ต่ำกว่านั้นเพราะอะไรเพราะว่าน้ำของเนื้อสัตว์ที่เราใส่ลงไปเนี่ยเนื้อทะเลเนี่ยเขาออกมาแล้ว เขาออกมาผสมกับน้ำแป้งแล้ว ค่ะถ้าเราหลีอ่อนกว่านั้นจะทำให้แป้งของเราด้านค่ะไม่กรอบค่ะแล้วครูยาก็เปิดเอาน้ำมันใส่เข้าไปค่ะน้ำมันค่ะ เหมือนกับเราทอดแล้วนะคะครูยาก็เปิดก็เอาน้ำมันราดไปเลยค่ะครูยาถูกต้องค่ะเดี๋ยวน้ำมันเขาก็จะไหลลงไป นะคะทำการทอดแป้งขอบๆของเรา หอมมากเลยอันนี้ครูยาเช็ดขอบด้วยค่ะค่ะนั่นแหละค่ะแล้วก็เช็ดค่ะ หอมมากล่ะนี่แหละค่ะ ทะเลกรอบของเราตรงนี้ยังไม่มีเลยค่ะ ค่ะไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องห่วงน้ำมันเด็ดขาดตรงนี้ค่ะตรงนี้ ไม่ต้องห่วงน้ำมันเด็ดขาดค่ะ เพราะถ้าเราห่วงน้ำมันจะทำไมก็จะทำให้แป้งด้านนั่นเอง แล้วก็จะทำให้ขนมเนี่ย ด้านด้วยค่ะน้ำมันที่เราใส่เนี่ยเขาก็ไม่ได้เยอะหรอกค่ะ เนี่ยเราใส่ไปเท่านี้นักเรียนจะเห็นไหมเขาค้างอยู่บนถาดเท่านี้แหละ เขาจะค่อยๆระเหยออกไปค่ะ ปิดฝาค่ะเราจะได้อบความหอมกลุ่นเดี๋ยวข้างบ้านจะมาแล้ว ได้กลิ่น อาจารย์วันนี้อาจารย์ทำอะไรคะพอตกตอนเย็นมาอาจารย์ขาหนูอาจารย์มาแล้วค่ะ <laughs> น่ารักมากเลยอ่ะ ก็จ้าจ้าจ้า ก็เตรียมตัวเลยค่ะ เป็นคนที่น่ารักมากแล้วเขาก็จะมาช่วยครูล้างถ้วยล้างจานด้วยนะ ช่วยทำด้วยแล้วก็ช่วยล้างด้วยแหละ ได้ยินเสียงไหมน่าทานมากเลยวันนี้ครูยาก็เห็นว่ากุ้งแดงแล้วครูยาก็จะใส่ผักละค่ะ ค่ะ ครูยาก็จะค่อยๆนำผักลงไป ค่ะต้นหอมพริกผักชีบ้างค่ะใส่ปนๆกันลงไป ถ้าท่านใดนะคะชอบนะคะอ่ะ อันนี้ถ้าท่านใดชอบนะคะนี่ท่านใดชอบ นะคะก็ใส่ลงไปตรงนี้นะคะเหมือนกับเราผัดเขานั่นเองค่ะ เหมือนเราผัดถั่วงอกนะคะให้เขามีน้ำมันหน่อย ค่ะ อย่าทำไปนะคะครูก็จะโรยๆลงไปค่ะ ผัดถั่วงอกไปบนนี้เลยค่ะ เผื่อบางท่านชอบถั่วงอกอะเนาะ อร่อยมาก เอาล่ะ แค่นี้ถั่วงอกก็สลบสลายลงแล้ว ครูก็พอละ มาละ มาละ มาละค่ะ ก็จะได้ถั่วงอก อันนี้ถั่วงอกหอมมากเลย หิวแล้วใช่ไหม ใครที่ดูคลิปของครูนี่หิวแล้วใช่ไหมครูยาเขี่ยถั่วงอกให้หน่อย มาค่ะ ได้แล้วค่ะ โอ้ ดูสิ กรอบมากเลย ลอยตัวขึ้นมาแล้ว ขอหน่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ครูได้ถั่วงอกแล้วนะ ครูยายังใส่ไม่หมด ครูจะดูนะคะ โอ้โห อันนี้น่าทานมากเลย นะคะ ดูสิ น่าทานมากเลย โอ้ อันนี้ติดกัน ติดกัน ติดกัน อันนี้เป็นฝาแฝดกรอบๆ อ่ะ เอาออกหน่อย หอมอ่ะ ใครที่อยู่ใกล้ๆครูนะ ตรงนี้นะ จะมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มีความสุขเหลือเกินอ่ะ เพียงเท่านี้เราก็มีความรู้สึกว่าเรามีอะไรในบ้านแล้วครูจะแนะนำให้ ร้านค้านะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วให้ลูกค้าปรุงเอง นี่เป็นวิธีการขายแบบหนึ่ง ครกแรกเราก็จะมีคนสอนเขานะคะ ต่อไปเขาก็จะปรุงกันเอง แล้วก็รับประทานกันเอง เหมือนทานสุกี้นะคะ แสนจะอร่อยออกนี่ ครูควักขึ้นมาให้ดูเห็นไหม นะคะ เหมือนสุกี้ค่ะ ครูยาเราช่วยกันควักเลยค่ะ เพราะว่า ลูกค้าเรา ได้ละทีนี้ นี่ค่ะ แล้วเรียนดูซิ เห็นไหมล่ะ เดี๋ยวเราก็จะโรยพริกไทยสักหน่อย น่าทานมากเลย ปิดไฟเลยค่ะครูยา สุกหมดแล้ว สุกแล้วกรอบแล้ว อร่อยมาก ครูทำไปด้วยกลืนน้ำลายไปด้วยนะเนี่ย แล้วท่านที่ดูครูอยู่นะจะอดใจไหวไหมล่ะ น่าทานขนาดนี้ ค่ะ ตรงไหนตรงนี้ ตรงนี้ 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 น่าทานมากโรยพริกไทยค่ะพริกไทยอยู่ไหน พริกไทยพริกไทยมาเปิดฝา เขย่าลงไป โอ้โหครูยาขาช่วยเอาอะไรมาปิด เตานะคะครูจะได้โชว์นักเรียน นักเรียนหลายท่านคงอยากจะเห็นแล้ว สุดยอดค่ะ ดูสิคะโอ้โหกล้องครูเป็นฝ้าเลยค่ะ <laughs> ด้วยความร้อนและอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทานกันนะคะพร้อมกับน้ำจิ้มราด แล้วความอร่อยจะอยู่ที่ไหน อยู่ที่พวกเรานี่แหละค่ะครูจะชิมให้ดูนะคะขอน้ำจิ้มค่ะครูยา ครูจะราดเลยและจานนี้ ก็จะให้คนข้างบ้านค่ะเพราะว่าคนข้างบ้านเขาจะมาช่วยเรา ล้างจาน <laughs> นี่ค่ะครูก็ราดน้ำจิ้มลงไปนะคะแบบนี้ค่ะ เห็นไหมล่ะ พร้อมแล้วเราไปรับประทานทะเลกรอบกันนะคะทุกท่านคะขอให้ทุกท่านมีความสุขและสนุกกับการทำขนมกับครูนะคะติดตามครูต่อไปนะคะว่าแป้งชุบทอดทอดกรอบนี้แป้งถุงเดียวสามารถทำอะไรรับประทานได้บ้างพบกันใหม่สวัสดีทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย